กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมทามดูเหมือนเดิมแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมฟรีไฟนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเกม ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ เป็นเวลาหลายเดือนอยู่นะครับ น่าจะประมาณ1 เดือนกว่าๆนะ กลับมาแล้วกับชุดเท่ก็ขออภัยด้วยครับในณที่นี้ด้วย เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดนะครับ อย่าลืมอย่าออกไปข้างนอกนะ ถ้าใครจะออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสนะ ถ้าไม่ใส่เนี่ย เสี่ยงเป็นโควิดได้นะครับ เพราะว่าโควิดมันเริ่มร้ายแรงขึ้นแล้วมาอยู่ดีๆก็เป็นเรื่องโควิดเฉยก็ขออภัยในคำหยาบล่วงหน้านะครับ กับเสียงที่มารบกวนในคลิปนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เหมือนเดิมไม่เอาดีกว่า เบื่อกันเนาะเบื่ออยากให้ผมเล่นแบบหมื่นใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจัดให้ นี่เลย ใครอยากเล่นกับผมได้นะครับ นี่นะ ตามนี้เลยไอดีตามนี้เลย ชื่อตามนี้เลยนะนี่ชุดก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าปกอีก็ไปดูกันเอาแล้วแหละหรือว่าหยุดวิดีโอเอาก็ได้อันนี้เวลา 2 ทุ่มใช่เหลือเวลาเยอะเลย ผมชอบด่านนี้มากเลยทุกคนรู้ไหมชอบด่านนี้มากเลยใครเคยเล่นแบบนี้มั่งอุ้ยถามหน่อยแค่ถามแป๊บเดียวเองเฮ้ยนี่ไงมานั่นเอ้ยไม่โดนเออไอ้โอ้ยไหนฮะไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันได้ปืนก่อนนะตายแล้วตายอุ้ยโดนอุ้ยเพื่อนไม่ช่วยอะไรเลยอะยามเพื่อนอย่างนั้นนะไม่ดีไม่ดีมันไม่ดีไม่ดีอุ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยเอเคเอเคหัวแตกอุ้ยมันไม่ตายตอนนี้ผมคิว4แล้ว โห ปืนนี้ โคตรแย่เลย ปืนเนี้ยผมไม่ชอบที่สุดเลยอะที่สุดอะที่สุดของที่สุดอะ แบบปืนเนี้ยมันยิงแบบ เหมือนปืนเอก เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยอุ๊ย ปืนหน้าเป็นปืน โอ้ยมันเกือบตายแล้ว เฮ้ย ได้ปืนใหม่แล้ว วู้ฮู้ วู้ฮู้อยู่ไหน ตาย ตายจ้ะ ตายจ้ะ วู้ฮู้ อยู่ไหนกันเอ่ยทาดา โอ้ย จะทุ่มแล้วแม่เอาแม่เดี๋ยว อยู่นี่อยู่นี่ มองไม่เห็นจะหรอกมองไม่เห็น ตาย แต่ไม่ใช่เจหนู ตาย โอ้ย ตายอีกแล้วตายอีกแล้ว เฮ้ย ทีมต้องการผมทีมต้องการผม ตายใช้สไน ใช้สไนเหรอสไนเหรอ แค่ไหนเชียว ตุ้มไม่โดน โอ๊ย อะไรวะเนี่ย เออ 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 ตาย double kill เฮ้ย เออ เฮ้ย มันไม่ตายเฮ้ย เออไม่โดน โอ๊ยมันใช้ปืนอะไรมันใช้ปืนพารามัส เออตาย หัวเตะหัวเตะ เออ ขอ เออมันต้องอย่างงี้ มัน scope อยู่ทุกคน scope อยู่โอเคทุกคนอยู่ เฮ้ย เฮ้ย มันมาอีกแล้ว ตายซะ ตาย สวย เฮ้ย ไม่ได้นะไอ้หนู ทำอะไร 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 double kill โอ๊ยระเบิด ระเบิด มาแล้ว อยู่ไหนกัน ไม่ มันตายไปแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย อย่างน้อยเราก็ได้ MVP อะนะ โอ้โห 7,000 damage เกินไป เกือบ 10,000 แล้ว ไอ้ 7,000 damage มันคงน่าจะรวมกับไอ้ตอนที่ผมยิงหัวแหละ ไปอีกกันดีกว่า ยังไม่นอนกันนะทุกคน ฮัลโหลโอเคยังอยู่ map เดิมเลย โอ้ไม่ใช่ map เดิมแล้วแหละ โอ้โหเจอคนเปิดไมค์ด้วย ขนาดนี้กันเชียวเฮ้ยเหมือนตาที่แล้วเลยเนี่ยปืนเนี้ยเหมือนเลยเหมือนเลย ฉันไม่ใช่แฟนเธอฉันไม่ใช่แฟนของเธอ <laughs> ติดชาวเดอร์มากเกินไปเซฟติดชาวเดอร์ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ตาย โอ้โห ไอเด็กนี่มันท้าว่ะ เฮ้ย สวยตายแล้ว ตายแล้ว อยู่ข้างหลัง โอ้ย เด็กนี่มันเอาว่ะ เกือบจะได้ triple kill แล้วว่ะ ทำไมพวกมันชอบมาเกิดตรงนี้กันวะ โอ้ โอ้โห สี่ทางทิศทางกันเลยเหรอ อะไรนี่ก็เชียว ฮะขนาดนี้ก็เชียว ขนาดนั้นเลยเหรอ ติดพี่บุ๊ติดพี่บุ๊ เป็นอะไรกับกูเนี่ย สวย อะไรครับเนี่ย ปกติเห็น pro player เขาเล่นกัน ขนาดนี้ก็เชียว โอ้โห เกินไป เฮ้ยมันเกินไปว่ะเด็กเหี้ยเนี่ย เอาไปคำหยาบด้วยกันเลย คนที่จะตายตั้งแต่ที่แรกไม่ใช่เหรอ ตาย <laughs> ไม่ตาย <laughs> อุ้ย แต่ผูกันไหมครับ ท่านผู้ชม แต่ผูกันบ้างไหม เฮ้ยอ๋อมันอยู่ตรงไหนอ๋อนี่คือไปเลยเลย เดี๋ยวก็ชิว เนี่ยอ๋อ อ๋อ เออ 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 อะไรวะเนี่ย โอ้ทุกคนครับ เฮ้ยเฮ้ยเกินไป ไอ้เด็กเหี้ยนี่เกินไป ไม่โดน ไม่โดน อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่เปิดโปรเปล่าวะ เปิดโปรแบบ ไม่โดน damage ไม่โดน damage scope เขาว่า no scope ไม่โดน ตาย คิว โอ๊ย <laughs> โอ๊ย ว้าว สนุกไปเลย ว้าว ดูนี่สิครับ มันโคตรคมเลย พี่ไต รู้จักไหม พี่ไต เทพเจ้าแห่งแตงโม รู้จักไหม รู้จักไหม เทพเจ้าแห่งแตงโม เทพเจ้าแห่งแตงโม ขนาดนี้ก็เชียว วี ว้า ตาย อย่าไปมั่วๆ เดี๋ยวก็โดนอะ โอ้ มันไม่โดน แต่เราโดน ไม่โดน แต่เราโดน โอ้ อะไรวะเนี่ย แพ้อีกแล้วอะ ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ กับคลิปแรกของ 1 เดือนนะ